โทรัตนังธัมโมรัตนังสังถ้าบังเกิดเผยแล้วญาตินั้นไม่ฉไหนถ้าเบียงบายตัวตนดวงวิญญาณไม่ขังไกลข้าพระเจ้าขอบุญบารมีใสจงเกิดตาลถ้าดวงจิตวิญญาณสังขารแท้ขอเป็นแนวแน่หนึ่งเดียวในอานิสงส์ว่าเลขท้ายสามตัวหนึ่งเดียวให้เป็นตนว่ารวมเป็นหนึ่งจัตุพงษ์แห่งสวดานอาริยะเมตไตรมาตาจันเอ๋ยตาเสเอ๋ยปู่จันเอ๋ยยายมีเอ๋ยเจ้าจงมาบังเกิดถ้าบังเกิดเป็นมรรคผลถ้าบังเกิดเป็นลมมโกฏมหายาน ปู่สิถามคำเดียว อริยมหาพุทโธ ถ้าไก่เก้าขา จะเป็นรางวัลชีวิตได้หรือไม่ ถ้า เอฟ ซี หรือ YouTube มหายานถ้ามหายานว่า ปู่จันตาเซให้เกิดมรรคผลขอไก่คู่หนึ่งจะพอได้ไหมมนุษย์โลก ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้จ้ะ ได้จ้ะ
พุทธทาวาสอำนาจวาสนาเสียงมนุษย์เกิดแล้วไม่เปลืองตนถ้าผู้คนแห่แหนเป็นกสิณเอ่ยถ้าเก้าเก้าเก้าคือหนึ่งเดียวบังเกิดแล้วขอพรแก้วคงมั่นเป็นอานิสงส์ว่าสัจธรรม
ฮะ
อริยเมตไตรมหายานผู้ครองตน ให้สมประสงค์เป็นอันหนึ่งเดียวจงบังเกิดการเก้าเก้าวันทามหากุศลขอเจ้าจงลงอานิสงส์ปงอนิจจังสังขารขอให้บังเกิด บังเกิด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 บังบังบังเกิดในครั้งนี้และยาวนาน ให้ลูกหลานทั่วปัตภีมั่งมีเอ่ยกสินทรัพย์ร่ำรวยให้บังเกิดมรรคผลกสินฟ้าทั่วตัวตนให้หลุดพ้นแห่งเจ้ากรรมนายเวรสองเป็นสี่มีให้เห็น สองบวกสองบวกสี่มีให้เห็น จะเป็นตัวเป็นตนมั่งคงนั้นตรงไหนถ้ากิ่งแก้วสาขาวันนี้ ต้องเป็นใจบุญนั้นใสเจ้าคงมาเทวดาประทานจงมามะเป็นสี่ให้คงค่าถ้าวาจาคงดินกสินเอ๋ยถ้าแก้วนิมิตเวียงวังนี้ ได้อยู่ได้กินได้ชมเชยขอเป็นเลขหนึ่งเดียวนั้นจงมา มนุษย์มาหยังมึง
มาขอโชคขอลาภครับโชคขอลาภละปู
มนุษย์มาหยังมึง ขอบุญบันดาลอำนาจวาสนา ขอจงมาว่าเป็นเก้าอานิสงส์ เก้าเก้าเก้าจะคงอยู่เพียงนี้ได้อีกตน จะไม่หลุดพ้นเวียงวังนี้ เป็นนี้เอ่ย เก้าเก้าเก้ามีดีนั้นมีแน่ จะอยู่แท้อยู่ยงคงกสิณ จะไม่ดับธรณีไซทั่วแผ่นดิน จะนั่งนิ่งพุทโธมหายาน ถ้ากิ่งแก้วสาขาวันพาเกิด ข้าพระเจ้าขอนบน้อมเกศแก้วเกษา ท้าเหือนฟ้าเหือนดิน กสิณให้เปรียบเปย ขอให้เอ่ยวาจานั้นคงมี เก้าเก้าเก้ามีแน่ไม่แปรเปลี่ยน เก้าเก้าเก้าจะหมุนเวียนทั่วอนุสงส์ปงสังขาร เก้าเก้าเก้าจะอยู่ที่นี่ให้เนิ่นนาน ให้ลูกหลานได้มีกินไม่จนแหล่
สาธุจ้าปู่
สาธุ เก้ายังเนาะปู่เอ้ยตาเอ้ยบ่า
สองบวกสองเป็นสี่ มีแน่แน่ สองบวกสองเป็นสี่มีแน่แน่ จะไม่แปรเปลี่ยนอื่นไป หนีไปไหน จะคลองปูคลองตาคลองย่า ไว้อนุสงส์ ปงอนิจจัง ไม่หันหลังให้มนุษย์โลกให้เกิดการ เก้าเก้าเก้าอีหยังจังสีมั่งสีมี
นั่นแหละจังเก่าอีหยัง
เก้าอีหยังจังสีดีสีแมน เก้าอีหยังจังสีบอแลนเป็นอนุสงส์แห่งเจ้ากรรมและนายเวร สองบวกสองเป็นสี่มีให้เห็น อริยมหาพุทโธจงบังเกิดอริยมหาธรรมโมจงบังเกิดเกิดด้วยอริยมหาพุทโธสองบวกสองเป็นสี่ อริยมหาพุทโธจงบังเกิดถ้าอนุสงส์ว่าเจ็ดเอ๋ยเจ็ดแห่งร้อยอริยเมตไตรมหายานคุณอนันต์อำนาจวาสนาจงหลังฟ้าหลังดินกสินเอ๋ย เก้าเก้าเก้า เจ็ดปีไม่หนีไปไหน เก้าเก้าเก้าเจ็ดปีจะทน สามงวดติดติดลูกหลาน
ส สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
สี่เก้าเจ็ดเก้านะคะ สี่เก้าเจ็ดเก้าเด้อนะคะเอฟ
อริยมหาพุทโธจงบังเกิดเถิดจงบังเกิดพุทธทาวาสอำนาจวาสนาสองบวกสองของสี่สองบวกสองของอำนาจวาสนาให้บังเกิดเป็นฟ้าและแผ่นดิน
ซี สองสี่เก้ากับเจ็ดเก้านะคะสองสี่เก้ากับเจ็ดเก้านะคะ
บ่มีหยังดอกลูก มีสองสี่เก้าเก้าสี่สองแค่นี้ล่ะลูก
ลูกศิษย์โยกหาจะได้เสียงดังๆมึงปูเอ้ย
สาธุสาธุอริยเมตไตรมหายานข้าบอกว่าเก้าเก้าเก้ากี่ปีมิหนีไปไหน เก้าเก้าเก้าจะปงอริยนสงฆ์ แม่พระธรณีอยู่ณปู่ย่าตายาย เก้าเก้าเก้าเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิด สองบวกสองคือสี่เป็นวิริยะมหาพุทโธสองไม่หนีไปไหนสองของฟ้าของดิน ตาเซปูจัน อำนาจวาสนามหาพุทโธ จึงได้ยึดมั่นมหายานว่า อริยมหาพุทโธสองสี่เก้า เก้า สี่สอง สองสี่เก้า เก้าสี่สอง ได้ยินบ่ล่ะเนาะ
ได้ยินคร
ได้ยินจ้า
ั บ
ได้ยินบ่เนาะ
ได้ยินครับ
ได้ยินจ้า
อัฏฐมหายาน เก้าสิบเจ็ดเจ็ดสิบเก้าสิตายอยู่น้ำกันจะบ่มีมือสิ้น สิตายอยู่น้ำกันบ่มีมือสิ้น สิตายอยู่น้ำกันบ่มีมือนี้ สิดีไปใส่กะสิอยู่นี้ สิดีไปใส่กะสิขอเกิดอยู่นี่ สองสี่เก้า เก้าสี่สองแลกกับอิโต ด้ามเดียว ได้ยินบ่น้อย
ได้ยินปูครับ
ได้ยินจ้า
เก้าเก้าเก้า ไม่หนีไปไหนไม่หนีไปไหนไม่หนีไปไหน เก้าเก้าเก้าไม่หนีไปไหนเจ็ดวันเจ็ดปีจะตายอยู่หน้าที่นี้เก้าสิบเจ็ดเจ็ดสิบเก้า ได้ยินบ่